ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้วันเสาร์ ที่ 12 ตุลาคม 2567 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย วันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ไปที่พิบูลรักษ์นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอพิบูลรักษ์ นะฮะ ช่วงนี้จะออกพรรษาแล้วนะครับผมนะฮะ ก็สภ.พิบูลรักษ์นี่ก็ พร้อมกับสาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์นี่ก็ ลุยออกลงพื้นที่ตรวจเข้มก็ว่าอย่างนั้น ช่วงออกพรรษานะครับผมที่มีทางอำเภอนะครับมีนโยบายนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะขาย ดอกไม้เพลิง ต้อง มีใบอนุญาตนะครับผมนะฮะ ทุกอำเภอนะครับผมส่วนอำเภอบ้านผือก็ทำอยู่ชั้น2นะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็ พิบูลรักษ์ ตรวจเข้มประทัดดอกไม้เพลิงนั่นเองเป็นอันตรายนะเป็นวัตถุเหมือนวัตถุระเบิดเลยนะครับผม นะฮะปลัดอำเภอนะครับงานปกครองนะครับสถานี ตำรวจภูธรพิบูลรักษ์สาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์ออกตรวจร้านค้าที่ยื่นคำขอ ขออนุญาตนะครับผมจำหน่ายดอกไม้เพลิงในเขตพื้นที่ตำบลดอนกอยนะฮะอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมกำชับนะฮะให้ถือปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงและขอความร่วมมือให้จำหน่ายเฉพาะ ช่วงเทศกาลออกพรรษาเท่านั้นเข้ม นะมาวันนี้ สถานีตำรวจภูธรพิบูลรักษ์นี่ก็เข้ม นะเอาจริงเอาจังนะครับผมนะฮะ นะครับผม ไม่ใช่ต้มคนดูไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเอาจริงเอาจังนะครับผม นะมวยล้มต้มคนดูไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่เอาจริงนะครับผมอย่าล้อเล่นนะครับ อ่ะ เราไป ขอฝากไว้ด้วยครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองนะครับผมสะดวกสบายไร้กังวลนะครับผมอ่ะเราไปดูเรื่องเล่าข่าวบ้านผือกันแล้วกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบอกครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมดำเนินรายการโดยคุณสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้วันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2567 นั่นเองเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็หยิบยกนะครับนะเรื่องการออกพรรษานี้แล้วก็ร้านค้าร้านขายขายประทัดนะขายประทัดนี้ต้องมีใบอนุญาตนะครับผมดังนั้นนะครับ พิบูลรักษ์ตรวจเข้มประทัดดอกไม้เพลิงนั่นเองนะครับนะฮะปลัดอำเภอ นะฮะงานป้องกันนะครับงานปกครองนะครับผมสถานีตำรวจภูธรพิบูลรักษ์นะครับสาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์ออกตรวจร้านค้านะครับ ที่ยื่นคำร้องขอใบอนุญาตนะครับผมจำหน่ายดอกไม้เพลิงในเขต พื้นที่ตำบลดอนกอยนะฮะอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม พร้อมกำชับนะฮะ ให้ถือปฏิบัตินะตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยการจำหน่ายดอกไม้เพลิงนะครับและขอความร่วมมือให้จำหน่ายเฉพาะในช่วงเทศกาลออกพรรษาเท่านั้นโอ้โหเข้มเลยครับผมสภ.พิบูลรักษ์ สาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์นี่เข้ม สุดยอดนะครับผมนะฮะ ไม่มีมวยล้มต้มคนดูก็ว่าอย่างนั้นนะผิดจับก็ว่าอย่างนั้นกำชับนะฮะก็ ไม่ใช่ว่าโอ้ ทางนี้ขายพอขายเสร็จเรียบร้อยโอ้นะขอนะขอนะ ไม่ได้ครับผมเวลาเกิดเหตุมาแล้วท่านผู้ ประสบเหตุหรือว่ายังไงระเบิดเข้าตุงเข้าตาหรือว่ายังไงนะร้านค้านั้นแหละครับไม่มีใบอนุญาตนี้ โดน นะครับผมอันนี้ตำรวจเอาจริงเอาจังนะครับเอาเราไปดูภาพพร้อมๆกันเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับ เอาภาพนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะการตรวจนะครับ นี่ครับผมนะฮะ นี่ไงเองนะครับผมพี่นะฮะพี่บุญรักษ์ตรวจเข้ม ประทัด นะฮะดอกไม้เพลิงนะครับนะปลัดอำเภองานปกครองขยายหน่อย ขยายหน่อย ทีมงานขยายหน่อย โอ้ อ๋อครับผมผิดพลาดไปหน่อยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็สภ.พิบูลรักษ์นะฮะ สาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์ ออกตรวจร้านค้านะฮะที่ยื่นคำขออนุญาตจำหน่ายดอกไม้เพลิง ในเขตนะครับที่ตำบลดอนกอย นะอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม เข้มมากเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูภาพนี้อีกนะครับผม อ้าวขยายหน่อยขยายหน่อย ทีมงาน ไม่ใช่ครับผม โทษทีโทษทีนะครับเพิ่มผิด นะครับผมเอาโค้ดโทษทีนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ นะ สักครู่สักครู่ โอเคนะครับผม ในจุดนี้นะครับนะขยายไป นี่ไงครับการตรวจเข้มนะครับพร้อมกำชับ ให้ปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงและขอความร่วมมือให้จำหน่ายเฉพาะช่วงเทศกาลออกพรรษาเท่านั้นนี่นะครับนี่สภ.พิบูลรักษ์กับ ปลัด งานปกครองเข้มเลยนะครับผมเอาจริงเอาจังนะครับถ้าเอาจริงเอาจังอย่างนี้ก็ แสดงความยินดีด้วยการเข้มแข็ง นะฮะ ผิดจับ นะครับผิดจับเลยแต่ว่าอย่างนั้นเรามาดูภาพนี้ต่อไป สักครู่นะครับผม อันนี้ภาพนี้อีกครับผม นี่ครับผมก็ ดูการตรวจดูนะตรวจเข้มจริงๆเลย ขอให้เข้มอย่างนี้ตลอดไปนะครับสภ.พิบูลรักษ์นะครับขอให้เข้มนะฮะ ขอให้เข้ม นะครับผม ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่นี้พัฒนานะครับผม เจริญในเทคโนโลยีนะครับการตรวจจับการตรวจเช็คนี่ก็กระตือรือร้นนะครับผมนะขมักเขม้นตรวจเข้มนะตรวจเข้มทุกวัน นะในช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนๆในเทศกาลไหนๆนะครับผมนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเกิดเหตุบ่อย นะฮะ อย่างเช่นวันคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้มเลยนะครับใครทะเลาะเบาะแว้งใครทะเลาะอะไรจับ พอจับแล้วก็ให้เสีย เงินให้เจ้าภาพนะทั้งหมดเลยนะที่เขาจัดงานนะนี่มันเป็นซะอย่างนี้นะครับผม นะฮะ นี่การตรวจเข้มเอาก็ดูภาพอีกต่อไปก็แล้วกันนะครับผม อินเขาบอกอิน นะ อินนะฮะนี่นะครับนี่ครับผม มาเข้มเลยนะครับนี่แสดงศักยภาพนะครับผมสภ.พิบูลรักษ์นั่นเองนะครับผมนะฮะต้องทำอย่างนี้นะครับผม นะฮะเราต้องเข้มแข็งนะครับนะ หน่วยพิทักษ์สันติราษฎร์ก็ว่าอย่างนั้น นะครับผม นะทำงานตรงไปตรงมานะครับผมผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับผู้ประชาชนพึ่งพาได้นะครับนะจับจริงทำจริงถ้าไม่มีใบอนุญาตสภ.พิบูลรักษ์ จับ ตรวจเข้มนะครับผม ตรวจเข้มเลยนะครับผม เข้มแบบไหนอ่ะฮะเข้มสีดำเลยไม่ใช่นะครับตรวจเข้มก็คือว่างานตรวจเข้มก็คือตรวจให้ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับผมผิดอันเดียวไม่ได้ คุณมาขออนุญาตไอ้นู้นจะมาขายอันนี้ไม่ได้นะครับคุณต้อง ตรงปกเขาว่าอย่างนั้น นะครับผม ไม่ตรงปกโดนจับนะว่างั้นนะครับโอ้ สุดยอดเลยนะครับผมเข้มโอ้โห นะครับมันต้องอย่างนี้นะครับผมมันต้องอย่างนี้นะครับ นะประชาชนก็จะได้ศรัทธา นะไม่ลำเอียง นะครับผมนี่ไม่ลำเอียงครับตรวจดูใหญ่เลยนะครับผมว่าโอ้บรรทัดนี้มันเป็นยังไง นะวัตถุหรือว่ามัน นะครับเขาก็พิจารณาเองนะครับผมก็พูดไปนะฮะอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ สบายๆนะครับ ไม่มีอะไร นะครับ ครับ มาเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะฮะก็เห็นตำรวจตรวจเข้มอย่างนี้ดีใจนะครับดีใจ นะครับที่ตำรวจทำจริงๆจังๆนะครับผมนะแต่ตำรวจทำจริงๆจังๆเรื่องจะออกพรรษานี่แล้ว นะถ้าขาย ไอ้ ประทัด ไม่มีใบอนุญาตนี่จับ สรุปข่าวครับ พิบูลรักษ์ตรวจเข้มประทัดดอกไม้เพลิงแต่ว่างั้น ไม่มีมวยล้มต้มคนดูว่างั้น ปลัดอำเภองานปกครองสภ.พิบูลรักษ์นะสาธารณสุข สาธารณอำเภอพิบูลรักษ์นะออกตรวจร้านค้าที่ยื่นคำขออนุญาตจำหน่ายดอกไม้เพลิง เขต พื้นที่ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี นะฮะนี่พร้อมกำชับนะนี่เจ้าหน้าที่พร้อมกำชับเลย นะให้ถือปฏิบัติตาม มาตรการเพื่อความปลอดภัยในการจำหน่ายดอกไม้เพลิง และขอความร่วมมือจำหน่ายเฉพาะในช่วงเทศกาลออกพรรษาเท่านั้น เอาที่เหลือจะไปทำยังไงครับ ที่เหลือจะทำไง ต้องส่งคืนส่ง ตอนออกพรรษาเขามาเยอะแยะขายไม่ออกเนี่ย เราจะไปเก็บไว้ตรงไหนครับนะ เราขายได้ไหมขายไม่ได้นะครับผมเห็นแล้วจับเลยขายไม่ได้คุณ จะมาตุนสินค้าโดยที่ว่า แบบเหมือนวัตถุระเบิดเลยครับ ข่าวโลกโซเชียลออกทั่วเลยว่าโอ้โหไอสะสม ดินพัดดินระเบิดอะไรเงี้ยระเบิดโรงงานระเบิดอย่างเงี้ย ทำผลิตดอกไม้เพลิงอะไรประมาณเนี้ยโอ้หลายปีที่ผ่านมาก็ข่าวโด่งดัง นะอย่าให้ ปีนี้ปี67นี้ เป็นเช่นนั้นเลยนะครับผม ตามทำกฎตามกฎระเบียบนะของสภ.พิบูลรักษ์แล้วก็สาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์กันแล้วกันนะครับผมแล้วประชาชน จะปลอดภัยนะครับผมทั้งคนซื้อและคนขายส่วนมากก็อันตรายคนขายนะครับผมเด็กๆนะครับผมจุดแล้วโอ้โห นะไม่บรรยาบรรยังไม่รู้ไม่มีความปลอดภัยเลยจุดแล้วปุ้มถูกตาตาบอดแล้วจะ แล้วใครจะรับผิดชอบกันเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เดือดร้อนอีกว่าไม่เข้มว่าไม่ตรวจดูว่าไม่ดูแลรักษางานตอนเทศกาลอ่ะว่ากันไป นะครับ ครับผมเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมหมดเวลาลงสวัสดีครับ ครับผมก็สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมเข้มข้นเข้มงวดก็ว่าอย่างนั้นพิบูลรักษ์ตรวจเข้มนะฮะประทัดดอกไม้เพลิงอะไรอย่างนั้นครับปลัดอำเภองานปกครองนะครับผมพิบูลรักษ์อสพ.พิบูลรักษ์สาธารณสุขอำเภอพิบูลรักษ์ออกตรวจเข้มนะครับผมถ้าใครไม่มีใบอนุญาตจับ จับอย่างเดียวนะครับไม่ใช่จับแขนจับมือนะครับ จับแล้วเชิญไปโรงพักไปปรับที่โรงพักนะฮะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็พร้อมกำชับนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมกำชับปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยจำหน่ายดอกไม้เพลิงและความร่วมมือจำหน่ายเฉพาะเทศกาล ออกพรรษาเท่านั้น เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ โอเคถ้าเข้าใจแล้วก็เวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับผมนะก็ขอฝากไว้ด้วยครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะห้องภาพดีเจเจ๊เอ๋แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมรวมสายพันธุ์อยู่ที่ห้องเสื้อวราพรนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มขายถูกนะ ขายนะสดอยู่ที่ร้านก็ ไปสดอยู่ที่บ้านท่าน นะครับ ถ้าเกิดซื้อแล้วก็จะแนะนำว่าลดน้ำยังไงยังไงเป็นยังไงนะครับผมก็ศึกษาทาง YouTube ก็ได้นะครับผมถ้าสนใจหรือว่ายังไงก็มาที่ร้านนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่ม นะครับเป็นอันที่เข้าใจนะครับ ครับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะขอฝากไว้ด้วยครับทาง Google นะครับ Google ก็ กดเข้าเว็บไซต์เลยนะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com แล้วก็ทาง YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับทาง Facebook สวัสดิ์เครือพิมายเพจ Facebook บ้านผือทีวีนิว เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวทั่วไทยแล้วก็ข่าวออนไลน์บ้านผือนั่นเองขอฝากไว้ด้วยนะครับผมครับก็มีเรื่องดีๆหรือว่ายังไงก็จะมาเสนอนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมเป็นกระบอกเสียงให้ท่านนะครับผมนะฮะให้รู้ทันเหตุการณ์นะครับ ไอ้ข่าว นะครับ ถ้ามีเรื่อง อัปเดตข่าวใหม่ๆเดี๋ยวจะมาออก นะอากาศที่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมครับหมดเวลาลงนะครับสวัสดีครับ